สวัสดีค่ะ ช่องครูปุ๋ยสอนไทย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะครูปุ๋ยสอนไทยนะคะ วันนี้มากับคอนเทนต์ 10 ข้อที่ควรจะทราบในนิราศภูเขาทองค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นวรรณกรรมเลื่องชื่อของกวีจุดๆๆนะคะ ซึ่งเด็กไทยทุกคนเนี่ยมีความรู้อยู่บ้างแล้ว ส่วนบางคนที่ยังไม่รู้ก็จะได้เพิ่มไปนะคะ เดี๋ยวจะไปดูกันว่า1ถึง10 ได้แก่อะไรกันบ้างนะคะ ข้อที่1นะคะทุกคนข้อที่ 1 ก็คือวรรณกรรมเรื่องนิราศภูเขาทองเนี่ยเป็นผลงานชิ้นโบแดงของกวีเลื่องชื่อ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นกวีของโลกด้วยนะคะ นั่นก็คือท่านสุนทรภู่นะคะ หรือพระสุนทรโวหารเองค่ะ ข้อที่2นะคะเรื่องนี้แต่งด้วยลักษณะคำประพันธ์ที่เรียกว่าประเภทกลอนนิราศนะคะกลอนนิราศเป็นยังไงก็คือว่ามันจะขึ้นต้นด้วยวรรครับนะคะทุกคนแล้วก็จะลงท้ายด้วยคำว่าเอ่ยนะปกติแล้วเนี่ยกลอนสุภาพเนี่ยจะขึ้นด้วยสดับรับรองแล้วก็ส่งใช่ไหมแต่เนี่ยนิราศเนี่ยจะตัดวรรคสดับทิ้งนะคะแล้วขึ้นต้นด้วยวรรครับลงท้ายด้วยเอ่ยรับรองจำได้ถูกต้องแน่นอนค่ะข้อที่3นะคะทุกคนสุนทรภู่เนี่ยแต่งเรื่องนี้นะคะแต่งในช่วงรัชสมัยของรัชกาลที่3นั่นเองนะคะก็คือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะซึ่งเป็นปีที่สุนทรภู่เนี่ย ถ้าเปรียบนะคะก็คือกวีสิบแผ่นดินก็คือ1เป็นปีที่ท่านเกิดใช่ไหมคะ2เนี่ยเป็นปีที่ท่านเนี่ยเจริญรุ่งเรืองสูงสุดส่วนรัชกาลที่3เนี่ยค่อนข้างจะเป็นปีที่ท่านเนี่ยลำบากนะคะชีวิตท่านอาจจะตกต่ำมากกว่าเดิมแล้วก็รัชกาลที่4ก็เป็นช่วงชีวิตที่ท่านเนี่ยเป็นวาระสุดท้ายของชีวิตนะคะซึ่งในเรื่องนี้ก็อยู่ในช่วงที่ท่านเนี่ยค่อนข้างใช้ชีวิตที่ลำบากและโดดเดี่ยวพอสมควรค่ะข้อที่4นะคะทุกคนสุนทรภู่แต่งเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ในขณะที่ท่านทำงานอยู่ในวังนะคะท่านแต่งเรื่องนี้ในขณะที่ท่านนั้นได้ออกบวชนะคะเป็นพระภิกษุสงฆ์เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะมีความเชื่อมโยงกับหลักศาสนาพอสมควรนะคะในเรื่องของหลักธรรมะนะคะการปรงต่างๆนานามากมายแล้วก็ท่านเนี่ยได้ ช่วงที่บวชเนี่ยก็จะเป็นปีประมาณ 2,370 ต้นๆนะคะก็นับว่าเป็นช่วงที่ยากลำบากของสุนทรภู่พอสมควรเลยค่ะ ข้อที่5ค่ะทุกคนสุนทรภู่ไม่ได้เดินทางทางบกนะคะท่านเนี่ยเดินทางทางน้ำโดยที่การแจวเรือเนี่ยนะคะตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทางค่ะนับว่าเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างที่จะ พิเศษนะคะเพราะว่าการเดินทางทางเรือเนี่ยทำให้เห็นสภาพภูมิประเทศใช่ไหมคะแล้วก็สถานที่ต่างๆที่ท่านเนี่ยได้ผ่านไปแล้วก็ได้เอามาแต่งเป็นนิราศภูเขาทองด้วยค่ะต่อมาข้อที่6นะคะสุนทรภู่เดินทางไปกับใครสุนทรภู่เดินทางไปกับลูกชายของท่านนะคะชื่อว่านายหนูพัดหรือนายพัดนะคะนายพัดเนี่ยก็เป็นลูกที่เกิดกับภรรยาคนที่1ชื่อว่าแม่จันนะคะแม่จันนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นนางกำนันในวังหลวงนะคะแล้วก็ช่วงนี้เขาพบรักกันแล้วเขาก็ได้ลูกชายมา1คนในบรรดาลูกชายอีกทั้งหมดเนี่ยประมาณมีอยู่3คนนะคะแต่นายหนูพัดเนี่ยก็เป็นคนที่ติดสอยห้อยตามสุนทรภู่นะคะเดินทางไปยังที่หมายในครั้งนี้ก็เป็นคนที่ดูแลทุกอย่างได้อย่างดียอดเยี่ยมมากค่ะ ข้อที่7นะคะทุกคนข้อที่7ก็คือเรื่องนี้มันเกิดจากตรงที่ไหนไปถึงที่ไหนใช่ไหมคะจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งนี้นะคะอยู่ที่วัดราชบูรณะที่กรุงเทพมหานครนะคะสุนทรภู่เนี่ยลงเรือที่ท่าน้ำนี้นะคะทุกคนจากนั้นกระแจวมาแจวจ้ำจึกนะคะไปจนถึงที่หมายปลายทางที่ตั้งไว้ตามชื่อเรื่องก็คือภูเขาทองนะคะวัดเจดีย์ภูเขาทองอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะปัจจุบันยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่นะคะแต่สภาพเนี่ยก็ตามกาลเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะอาจจะไม่ได้สมบูรณ์เท่ากับในอดีตแต่ถ้าใครอยากจะย้อนรอยเนี่ย ทุกที่เนี่ยนะคะยังคงมีอยู่จนถึงปัจจุบันนะคะไปติดตามกันได้ค่ะ ข้อที่8นะคะทุกคนข้อที่8ถามว่าเนื้อหาของเรื่องนี้มันจะเกี่ยวกับอะไรใช่ไหมคะเนื้อหาของเรื่องนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการแสดงถึงความรักความอาลัยอาวรณ์นะคะที่สุนทรภู่มีต่อรัชกาลที่2ก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะเพราะว่ารัชกาลที่2เนี่ยพระองค์เนี่ยมีบุญคุณนะคะมีพระมหากรุณาธิคุณท่านเนี่ยได้มอบตำแหน่งที่ดีให้แก่สุนทรภู่ในการทำงานในรั้วในวังนะคะมีทั้งยศถาบรรดาศักดิ์มีเงินมีทองนะคะมีคนปฏิบัติมากมายเป็นช่วงชีวิตที่นับว่ารุ่งเรืองที่สุดเมื่อพระองค์เนี่ยเสด็จสวรรคตใช่ไหมคะทำให้สุนทรภู่ก็รู้สึกรำลึกถึงความหลังใช่ไหมคะก็มีแต่อะไรดีๆน่าจดจำแล้วก็กลับมาเปรียบเทียบกับชีวิตในตอนนี้ซึ่งตัวเองเนี่ยต้องตกระกำลำบากมาบวชเป็นพระใช่ไหมคะมันก็เลย ปนๆกับความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจไปด้วยเองนะคะทุกคนที่9ค่ะเรื่องนี้เนี่ยจะมีความพิเศษที่มันเป็นลักษณะของนิราศใช่ไหมคะมันเลยจะทำให้เราเห็นว่าสถานที่ที่สุนทรภู่เดินทางผ่านเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะตั้งแต่ จุดเริ่มต้นก็คือวัดราชบูรณะกรุงเทพนะคะทุกคนยาวๆไปเลยจนถึงที่เจดีย์ภูเขาทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาใช่ไหมระหว่างทางก็จะมีสถานที่มากมายรวมไปถึงตลาดต่างๆนะคะตลาดน้ำหมู่บ้านต่างๆนะคะแล้วก็มีสถานที่สำคัญทางศาสนามีวัดที่มีชื่อเสียงเช่นวัดประโคนปักนะคะวัดเขมาพิตารามมีจวนผู้ว่านะคะมีบางโพบางพัดมีนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะนับว่าเป็นภาพทางสังคมในสมัยนั้นที่ฉายให้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะนับว่าเป็นการบูรณาการเข้าสู่วิชาสังคมได้อย่างแนบเนียนเลยค่ะ ข้อที่ 10 นะคะ สุดท้ายก็คือจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนอกจากความบันเทิงไม่ใช่สิ นอกจากเรา รับรสในเรื่องของสังคมแล้วนะคะ เรื่องนี้เนี่ยนับว่าเป็นเรื่องที่มีคุณค่าในเรื่องของวรรณศิลป์มากมาย เนื่องจากว่ามีทั้งการใช้โวหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปมานะคะ เป็นสัทพจน์ มีบุคคลวัต อะไรต่างๆ มากมาย มีแบบว่ามีทุกอย่างที่มันควรจะมีในภาษาไทยอะค่ะ ถ้าใครได้ซึมซับเรื่องนี้เนี่ย รับรองว่า มันจะต้องมีสักบทที่มันอยู่ข้างในลึกๆของเราใช่ไหมคะ โดยเฉพาะบทนี้ค่ะทุกคน ไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารัก สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉนถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืนนะคะ ไปแล้วค่ะ 10 ข้อ บ๊ายบาย